สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน บทเรียนออนไลน์ รายวิชาคณิตศาสตร์ สาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง บทที่สอง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริง สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่ในรูปกรณฑ์ที่สองนั่นเองค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากันนะคะ เราจะต้องไปเรียนรู้จุดประสงค์ก่อนค่ะนักเรียน ถ้าเราศึกษาคลิปนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะได้อะไรบ้าง และเราจะมีความรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างไร ไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับจุดประสงค์ของคลิปนี้นะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนศึกษาบทเรียนออนไลน์เกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่ในรูปเครื่องหมายกรณฑ์แล้ว นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่ในรูปเครื่องหมายกรณฑ์ได้นั่นเองค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนการเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่ในรูปเครื่องหมายกรณฑ์ คุณครูจะพานักเรียนพิจารณารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะนักเรียน ซึ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสองรูปคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีฟ้าที่มีพื้นที่ A ตารางหน่วย และพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสีส้ม ซึ่งมีพื้นที่ B ตารางหน่วยค่ะนักเรียน จากภาพนะคะจะเห็นได้ว่าถ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสีฟ้ามีพื้นที่น้อยกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสีส้ม นั่นแสดงให้เห็นว่าด้านหรือความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีฟ้าจะต้องมีความยาวด้านน้อยกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีส้มนั่นเองค่ะนักเรียน และเราก็จะมาพิจารณาความยาวของด้านของแต่ละรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันนะคะ จากภาพที่อยู่หน้าจอนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสีฟ้าจะมีพื้นที่ A ตารางหน่วยค่ะนักเรียน นั่นแสดงให้เห็นว่าความยาวของด้านแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสีฟ้านั้นจะมีความยาวกรณที่สองของ A หน่วยนั่นเองค่ะนักเรียน และในทางเดียวกันรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสีส้มมีพื้นที่ B ตารางหน่วยก็จะแสดงให้เห็นว่าด้านแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสีส้มจะต้องมีความยาวด้านละกรณที่สองของ B นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนงงนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมได้กรณที่สองของ B ล่ะ ก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรคือด้านคูณด้าน กรณที่สองของ B คูณกรณที่สองของ B จะได้ B นั่นเองค่ะนักเรียน ก็เลยได้เป็น B ตารางหน่วย จากภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ เราก็จะได้ว่าถ้า A น้อยกว่า B แล้วกรณที่สองของ A ก็น้อยกว่ากรณที่สองของ B ด้วยค่ะนักเรียน ซึ่งข้อสรุปนี้เป็นไปตามสมบัติของกรณที่สองนั่นเองค่ะ เราไปเรียนรู้กันต่อเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสมบัติของกรณที่สองที่เราพูดถึงนี้เป็นอย่างไรค่ะนักเรียน นี่มาแล้วนะคะ เมื่อ A มากกว่าศูนย์ B มากกว่าศูนย์ ถ้า A น้อยกว่า B แล้วกรณที่สองของ A ต้องน้อยกว่ากรณที่สองของ B ด้วยค่ะนักเรียน จากสมบัตินี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้ตัวอย่างกันค่ะนักเรียน ตัวอย่างที่หนึ่ง กรณที่สองของเจ็ด และกรณที่สองของสิบสี่ จำนวนใดมีค่าน้อยกว่ากันนั่นเองค่ะนักเรียน ขั้นแรกเราจะต้องพิจารณาจำนวนที่อยู่ภายในเครื่องหมายกรณซึ่งนั่นก็คือ เจ็ด และ สิบสี่ นั่นเองค่ะนักเรียน เราก็จะมาพิจารณาโดยที่เราจะต้องอ้างถึงว่าเนื่องจาก เจ็ด มีค่าน้อยกว่า สิบสี่ นั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้นจากสมบัติ A มากกว่าศูนย์ B มากกว่าศูนย์ ถ้า A น้อยกว่า B แล้ว กรณที่สองของ A ก็ต้องน้อยกว่ากรณที่สองของ B ด้วย จากที่เราเปรียบเทียบเมื่อสักครู่นี้ว่า เจ็ด น้อยกว่า สิบสี่ นะคะ ก็จะได้ว่ากรณที่สองของเจ็ด มีค่าน้อยกว่ากรณที่สองของสิบสี่ ด้วยค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียน เราจะไปเรียนรู้ตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ เรามาเรียนรู้ตัวอย่างที่สองกันต่อเลยนะคะ ไม่หมูค่ะนักเรียน เนื่องจากว่าตัวอย่างที่หนึ่งนั้นไม่มีจำนวนที่มากกว่าหนึ่งคูณอยู่หน้าเครื่องหมายกรณเลยค่ะนักเรียน แต่นี่ติดอุปสรรคเลยนะคะ มีทั้งสองและสามคูณอยู่หน้าจำนวนที่ติดเครื่องหมายกรณค่ะนักเรียน สองคูณอยู่กับกรณที่สองของเจ็ด และสามคูณอยู่กับกรณที่สองของห้า ดังนั้นเราจะต้องเขียนสองคูณกรณที่สองของเจ็ด ให้อยู่ในรูปกรณที่สองค่ะนักเรียนเอ๊ะทำยังไงนะครูก็ยังไม่เคยสอนอ่ะเดี๋ยวครูสอนวิธีลัดให้เลยแล้วกันนะคะนักเรียน นักเรียนจำได้ไหมคะก่อนที่เราจะนำจำนวนออกจากเครื่องหมายกรณเราจะต้องปรับให้อยู่ในรูปของกรณที่สองแล้วมีฐานที่ยกกำลังสองจากนั้นเราก็นำฐานออกมาได้เลยค่ะนักเรียนจากคลิปที่ผ่านๆมาเราก็จะมาดูค่ะนักเรียนถ้าเรานำออกมาได้แล้วเราก็สามารถนำเข้าไปได้จำไว้ว่าถ้าเหมือนกันสองตัวออกมาเป็นหนึ่งตัวเราก็คิดในทางกลับกันว่าถ้าเราจะนำตัวเลขนั้นเข้าไปอยู่ใต้เครื่องหมายกรณจากหนึ่งตัวก็จะเป็นสองตัวนั่นเองค่ะนักเรียนเรามาเรียนรู้กันที่ตัวอย่างนี้กันเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสองคูณกรณที่สองของเจ็ดค่ะนักเรียนจำนวนสองตรงนี้นะคะถ้าอยากเข้าไปในเครื่องหมายกรณจากหนึ่งตัวจะต้องเป็นสองตัวกลับกันนะคะถ้าอยากออกสองตัวออกมาเป็นหนึ่งตัวถ้าอยากเข้าหนึ่งตัวต้องเป็นสองตัวค่ะนักเรียนตรงนี้นะคะเราก็จะได้ว่าสองคูณสองแล้วก็คูณเจ็ดนั่นเองค่ะนักเรียนกรณนี้เราจะต้องลากปิดให้สนิทเลยนะคะอย่าเกินอย่าขาดนะคะนักเรียนเราก็จะได้ว่าสองคูณสองได้สี่ สี่คูณเจ็ดเป็น ยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ จะได้กรณที่สองของ ยี่สิบแปด จำนวนตรงนี้เราก็นำมาเขียน สอง คูณด้วยกรณที่สองของ เจ็ด เขียนให้อยู่ในรูปกรณที่สองได้เป็นกรณที่สองของ ยี่สิบแปด นั่นเอง เรามาพิจารณา สาม คูณกรณที่สองของ ห้า กันต่อนะคะ โดยใช้วิธีเดียวกันนะคะ ในการคิดหากรณที่สองค่ะนักเรียน เอ สาม อยากเข้ามาเราก็ต้องเป็น สาม สองตัวนะคะ เราก็จะเขียนตรงนี้ว่า สาม คูณกรณที่สองของ ห้า สาม คูณ สาม แล้วก็คูณ ห้า คุณครูไฮไลท์นิดนึงเนาะ สาม คูณ สาม ตรงนี้นะคะนักเรียน จากนั้นจะได้ สาม คูณ สาม ได้ เก้า เก้า คูณ ห้า เป็น สี่สิบห้า ก็จะได้ผลลัพธ์คือกรณที่สองของ สี่สิบห้า นั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้น สาม คูณกรณที่สองของ ห้า เขียนให้อยู่ในรูปของกรณที่สองได้เป็นกรณที่สองของ สี่สิบห้า นั่นเองนะคะ เราก็จะได้จำนวนที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายกรณก็คือกรณที่สองของ ยี่สิบแปด และกรณที่สองของ สี่สิบห้า จากจำนวนสองจำนวนนี้นะคะ ก็จะนำมาเปรียบเทียบกันค่ะนักเรียน จำนวนไหนมากกว่ากันหน้าระหว่าง ยี่สิบแปด กับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า มากกว่าแสดงว่า ยี่สิบแปด น้อยกว่านะคะ เราก็จะเขียนว่า ยี่สิบแปด มีค่าน้อยกว่า สี่สิบห้า นั่นเองค่ะนักเรียน และเราก็อ้างถึงจากสมบัติ A มากกว่า ศูนย์ และ B มากกว่า ศูนย์ ถ้า A น้อยกว่า B แล้ว กรณที่สองของ A ก็ต้องน้อยกว่ากรณที่สองของ B ด้วยค่ะนักเรียน ดังนั้นจะได้ว่ากรณที่สองของ ยี่สิบแปด น้อยกว่ากรณที่สองของ สี่สิบห้า แต่อย่าลืมนะคะว่าลักษณะของโจทย์เป็นอย่างไร เราจะสรุปเป็นโจทย์อย่างนั้นค่ะนักเรียน กรณที่สองของ ยี่สิบแปด เราแปลงมาจาก สอง คูณกรณที่สองของ เจ็ด นะคะ เราก็จะเขียน สอง คูณกรณที่สองของ เจ็ด น้อยกว่า สาม คูณกรณที่สองของ ห้า นั่นเองค่ะนักเรียน นอกจากสมบัติเมื่อ A มากกว่า ศูนย์ และ B มากกว่า ศูนย์ ถ้า A น้อยกว่า ศูนย์ แล้วกรณที่สองของ A น้อยกว่ากรณที่สองของ B ยังมีสมบัติอื่นๆที่น่าเรียนรู้อีกค่ะนักเรียน เราไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันเลยค่ะ จากที่กล่าวมาแล้วนะคะว่าสมบัติของกรณที่สองไม่ได้มีเพียงข้อเดียวค่ะนักเรียน เราเพิ่มมาอีกสองข้อนะคะ ซึ่งสองข้อนี้เราก็ใช้ตลอดเลยค่ะนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นมสอง หรือระดับชั้นที่สูงขึ้นนะคะ เมื่อ A มากกว่า ศูนย์ และ B มากกว่า ศูนย์ สมบัติข้อหนึ่งก็คือกรณที่สองของ A คูณกรณที่สองของ B นักเรียนสังเกตไหมคะว่ากรณที่สองของ A คูณกรณที่สองของ B นี้ ค่ากรณคือค่ากรณที่สอง ดังนั้นเมื่อค่าของกรณเท่ากัน เราก็สามารถนำตัวเลขที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายกรณนั้นมาคูณกันได้เลยค่ะนักเรียน ก็จะได้เท่ากับกรณที่สองของ A คูณ B นั่นเองค่ะนักเรียน สมบัติข้อสองนะคะ เศษกรณที่สองของ A ส่วนกรณที่สองของ B จะได้เท่ากับกรณที่สองของเศษ A ส่วน B นั่นเองค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ช่วงชวนคิดค่ะนักเรียน เราก็จะได้ความรู้มากมายเลยค่ะนักเรียน จากการนำสมบัติของกรณไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นการคูณ การหาร หรือแม้กระทั่งการเปรียบเทียบจำนวนต่างๆนะคะ สิ่งที่เราไม่รู้หรือว่าสิ่งที่เรายังรู้แต่ว่าอาจจะคลาดเคลื่อนอยู่ อาจจะมาเก็ตตอนนี้ก็ได้ค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเราก็มาอยู่ในช่วงชวนคิดค่ะ เราก็จะมาพิจารณาประโยคในแต่ละข้อต่อไปนี้ว่าเป็นจริงหรือไม่ เพราะเหตุใด เรามาลุยที่ข้อหนึ่งกันเลยค่ะนักเรียน รากที่สองของ สี่สิบเก้า คือ เจ็ด เท่านั้นจริงหรือไม่ ตอบเลยนะคะว่าไม่จริงค่ะนักเรียน รากที่สองจะต้องมีสองค่า นั่นก็คือค่าบวกและค่าที่สองก็คือค่าลบนะคะนักเรียน รากที่สองของ สี่สิบเก้า จะมีด้วยกันสองค่า นั่นก็คือลบเจ็ดและบวกเจ็ดนั่นเองค่ะนักเรียน เรามาดูที่ข้อสองกันต่อเลยค่ะนักเรียน กรณที่สองของ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จริงหรือไม่ เอ๊ะ ก่อนที่คุณครูจะเฉลย คุณครูจะพาไปคิดก่อนดีกว่าว่าเขาคิดยังไง ทำไมได้คำตอบนี้นะคะ เราก็มาดูที่กรณที่สองของ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กันเลยค่ะนักเรียน เรามาดูกันเลยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราก็จะเขียนจำนวนที่อยู่ใต้เครื่องหมายกรณให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นสองจะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองค่ะ ปรับเป็นเลขยกกำลังนะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังสองค่ะนักเรียน เมื่อมีเลขชี้กำลังเป็นสองแล้ว เราก็สามารถนำฐานนี้ไปตอบได้เลยค่ะนักเรียน เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะคะ กรณที่สองของ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ ซึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะนักเรียน ประโยคนี้เป็นจริงนั่นเองค่ะนักเรียน เราไปดูที่ข้อสามกันเลยนะคะ กรณที่สองของเศษหนึ่งส่วนเก้าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนเก้าใช่หรือไม่ เราก็จะต้องมาคิดว่าจำนวนอะไรนะที่จะออกมาจากเครื่องหมายกรณได้ หนึ่งคูณอะไรถึงได้หนึ่งก็หนึ่งคูณหนึ่ง จำนวนอะไรที่คูณกับตัวมันเองแล้วได้เก้านั่นก็คือสามค่าของกรณที่สองของเศษหนึ่งส่วนเก้าก็ได้ออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสามจึงมากกว่าเศษหนึ่งส่วนเก้าเราไปต่อกันที่ข้อสี่เลยนะคะ กรณที่สองของสี่สิบเก้าเท่ากับเจ็ดและลบเจ็ดจริงหรือไม่ กรณที่สองของสี่สิบเก้าค่ากรณที่สองจะมีเพียงค่าเดียวค่ะ คือค่าที่เป็นบวกเท่านั้นนะคะนักเรียน ดังนั้นข้อนี้นะคะ ถ้าจริงๆแล้วจะต้องตอบแค่เจ็ดเท่านั้นค่ะนักเรียน ลบเจ็ดไม่ถูกต้องนะคะ ข้อนี้จึงตอบได้เลยค่ะว่าไม่จริงหรือเป็นเท็จนั่นเองค่ะนักเรียน เรามาดูที่ข้อห้ากันต่อเลยนะคะ กรณที่สองของสองบวกด้วยกรณที่สองของสามเท่ากับกรณที่สองของห้าจะเห็นได้ว่ากรณที่สองของสองจะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เราก็จะมาพิจารณาที่กรณที่สองของสามค่ะนักเรียน กรณที่สองของสามจะมีค่าประมาณ หนึ่ จุดเจ็ดสามสอง โอเคไหมคะ จากนั้นเราก็จะนำสองจำนวนนี้มาบวกกันค่ะนักเรียน ค่าที่ได้จะเป็นค่าประมาณอยู่นะคะ ผลลัพธ์ของผลบวกนี้นะคะ ก็คือประมาณ สามจุดหนึ่งสี่หก นั่นเองค่ะนักเรียน เราก็จะมาคิดอีกว่ากรณที่สองของห้ามีค่าประมาณเท่าไหร่ ทำไมถึงประมาณ เพราะเราเรียนมาแล้วค่ะว่าเป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ ดังนั้นกรณที่สองของห้าจะมีค่าประมาณ สองจุดสองสามหก จากนั้นเราก็จะมาดูผลลัพธ์ของสองค่านี้ค่ะนักเรียน สองจุดสองสามหก กับ สามจุดหนึ่งสี่ ค่าประมาณนี้ไม่เท่ากัน จึงตอบได้ว่าประโยคที่ให้มานั้นเป็นเท็จนั่นเองค่ะนักเรียน เรามาดูประโยคสุดท้ายกันค่ะนักเรียน กรณที่สองของห้ายกกำลังสองมากกว่ากรณที่สองของลบห้ายกกำลังสอง เอ๊ะมากกว่าไหมนะหรือว่าจะยังไง เราก็จะมาพิจารณาทีละจำนวนกันค่ะนักเรียน กรณที่สองของห้ายกกำลังสองมีค่าเท่ากับห้านั่นเองค่ะนักเรียน วงไว้เนาะ เราก็มาดูนะคะว่ากรณที่สองของลบห้ายกกำลังสองตรงนี้จำนวนที่ติดอยู่ภายใต้เครื่องหมายกรณไม่เป็นลบค่ะนักเรียน ก็จะต้องปรับก่อนนะคะให้เป็นกรณที่สองของลบห้าคูณลบห้าซึ่งลบห้าคูณลบห้าได้ยี่สิบห้าค่ะนักเรียน เราต้องปรับฐานให้เป็นบวกนะคะ ก็จะได้กรณที่สองของห้ายกกำลังสองเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นจำนวนที่ติดอยู่ภายใต้เครื่องหมายกรณเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นสอง เราสามารถนำฐานมาตอบได้เลยค่ะนักเรียน ซึ่งฐานคือห้า เราจะเห็นได้ว่าห้าเท่ากับห้าค่ะ คำตอบตรงนี้นะคะที่บอกว่ากรณที่สองของห้ายกกำลังสองมากกว่ากรณที่สองของลบห้ายกกำลังสองไม่เป็นจริงค่ะ เพราะจำนวนสองจำนวนนี้เท่ากันนั่นเองค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะนักเรียน เราไปเทสความรู้กันนิดนึงนะคะ ว่าเราเรียนมาแล้วเนี่ยความรู้ที่เราได้เรานำไปใช้ได้จริงหรือเปล่าสำหรับแบบฝึกหัดในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้ด้วยกันสองข้อค่ะนักเรียน อย่าลืมนะคะว่าสถานการณ์อย่างนี้เรามีเราค่ะนักเรียน คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ